ทีนี้เราก็จะมาลองเชื่อมต่อกับสายแลนนะครับ อันนี้ เราเตอร์นี่ setting เรียบร้อยแล้ว มีอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้วนะครับ สายแลนก็ต่อแล้ว เหลือ สายแลนต่อกับคอม ตอนนี้ก็ยังไม่เชื่อมต่อ network อะไรเลยนะครับ ใส่สายแลน ตอนนี้ก็เสียบสายแลนเรียบร้อย แล้วเราก็มารอดูที่ network ตอนนี้มันก็ขึ้นแล้วนะครับ ว่ามีสายแลนต่ออยู่ คลิกเข้าไป ก็ขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็จะเป็น Wi-Fi ใช้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายแลน ขึ้นว่าเชื่อมต่อแล้ว ก็ใช้ได้เหมือนกัน อันนี้ก็ไม่ต้องทำอะไร มันเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว กด
อะไรวะ โคตรสวย
อันนี้เป็นเบราว์เซอร์ของ Firefox อันนี้ไม่เกี่ยวกันนะครับ กด YouTube ที่ตอนนี้มันช้าเพราะมันช้าเพราะคอมเครื่องนี้นะครับ คอมเครื่องนี้มันเครื่องเก่านานมากแล้ว
สวัสดีผู้เล่น Valorant ทุกทุกท่าน
อันนี้เรียบร้อยนะครับ มันไม่ถาม password ด้วย
เกมของเรานั้นให้คุณรับบทบาทเป็น agent จากทั่วโลก เป็นการรวมเอาเกม เอฟ พี เอส มาผสม